นะครับเราก็จะมาเริ่ม Caipirinha แก้วแรกของวันกัน Oi, tudo bem?
É, vai faz aí, país.
Uma caipirinha, por favor, de limão, é grande, desse tamanho. Essa. Quanto? 25. 20.
Essa aqui é 15, ó, 10.
Tá. Esse 25, esse 10.
Não, 10 é essa.
10? Tá, é, dá desse. Bem forte, tá?
Forte, pode deixar.
ก็แก้วแรกนะครับ เราสั่งใส่เลมอน หรือว่าเป็นมะนาว อันนี้มีมันก็จะมีผสมสับปะรด มีผสมแบบสตรอเบอรี่เห็นไหม มีผสมแบบว่าบลูเบอรี่แตงโม passion fruit O que é isso, gente?
Siriguela.
ฮะ
Siriguela.
Siriguela มันคืออะไรอะใครรู้บ้างบอกกูทีเดี๋ยวไม่เคยเห็น อ๋อตอนเป็นไฟตกใจไม่มีอะไรค่ะไม่ต้อง Limão.
Lemon.
Lemon.
Lemon, né?
Ai, bilíngue. นี่นะคะ decoration ของร้านก็จะประมาณนี้
É de qual país?
Tailândia.
Irlândia?
Tailândia.
Irlanda?
นี่นะครับผสมไปแล้ว เออตำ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 เข้าไป อยากให้พี่มาตำหนูบ้างจังเลยค่ะ มีมาเซตตะเม <laughs> ตำหนูบ้างสิคะคุณพี่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใส่กาชาซ่า กาชาซ่าเป็นnational liquor หรือว่าเป็นเครื่องดื่มประจำชาติของที่นี่ ฟินมากอะดูดู Bem forte, tá? Eu gosto de forte.
Pode deixar, vai ficar bem.
Tá. อ่ะเช็คเช็คเช็ค นี่นะคะ รอบๆก็จะประมาณนี้เพื่อนๆฉัน หล่อแซ่บทุกคน อันนี้ทางเข้าอีกทางหนึ่ง มีแก้วขาย มีนี่เฟรนช์ฟรายด้วย
Vou dominar o país dos outros agora.
นี่นะคะ ใส่แก้วแล้วค่ะ Isso, bem forte. Vai. ก็ขออีกนะครับ เป็นคนที่ชอบแรงๆ บอกเขาว่าขอแรงๆ ถ้าไม่แรงไม่เอา ไม่รู้สึก เป็นคนที่ชอบแบบแรงๆ ใหญ่ๆ ยาวๆ เข้าใจ feel ไหม อันนี้อ่ะทีมค่ะ Valeu, amigo. Nossa, tá bem forte. Gostei.